สวัสดีครับ ผมโอมจากช่อง Honda Used Car Thailand นะครับ รถมือ 2 ขายโดยศูนย์ Honda นะครับสำหรับวันนี้โอมมี Honda City นะครับ 1.5V ปี 2010 อยากบอกเลยว่าใครที่หารถผ่อนสบายๆนะครับ 5,551 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเนี่ยถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับ ไม่ต้องดาวน์ด้วยนะครับ เป็นรถที่จำหน่ายผ่านศูนย์ Honda นะครับคันนี้ราคานะครับอยู่ที่ 289,000 บาทนะครับจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะฮะใครหารถผ่อนสบายๆอยู่ตามโอมมาชม คันนี้ได้เลยครับ สำหรับ City คันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น รองท็อปนะครับรุ่น V ในตัวของ City โฉมเนี้ยก็จะมีตั้งแต่รุ่น S นะครับ 1.5S 1.5V นะครับ แล้วก็ 1.5 SV คันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะฮะ มีตัวสเกิร์ตรอบคัน คันนี้เนี่ยเป็นรถเจ้าของมือเดียวนะครับ คิ้วกันสาดอันนี้ของแท้นะฮะมีหมุด ไม่ค่อยเจอนะครับ City ใส่คิ้วกันสาดของแท้แบบนี้ นี่รถเพิ่งรับเข้ามาเหมือนกันนะครับเดิมๆจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย ในรุ่น V เนี่ยเขาจะมีอยู่2รุ่นเหมือนกันสองรุ่นนะครับจะมี V Airbag กับ V ไม่ Back อันนี้ V ไม่ Back นะครับไม่มี Airbag ก็เดี๋ยวทางโชว์รูมเขาจะมีการ ล้างนะครับฟอกเบาะให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เบาะผ้าเดิมๆ มาดูน้ำมันนะครับลองนับไปถึง E20 ดูตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ตัวก่อนไม่ได้เชนเนี่ยสังเกตไฟท้ายนะไฟท้ายจะเป็นขาวแดงแบบนี้นะครับถ้าไม่ได้เชนแล้วเนี่ยไฟท้ายจะเป็น2ขีด อันนี้มีเซ็นเซอร์ถอย2จุด เครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง 1,500 VTEC นะครับเนี่ยสเกิร์ตรอบคันด้านท้ายก็มีสเกิร์ตเหมือนกัน นี่ผมเปิดให้ดูด้านท้ายนะครับ รอยยาแนวโรงงานเนี่ยอยู่ครบเลยเห็นไหมครับเดิมๆเลยนะครับคันนี้ รถสวยมากนะครับ ล้อแม็กจะให้แม็กขอบ15นะครับถ้าใครซื้อรุ่น S เนี่ยตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะฮะ ภายในก็กว้างนะครับ ได้รถไมล์น้อยนะคันนี้ไมล์ 70,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้อยู่แล้ว อ่ะ ฝั่ง คนขับนะตัวเบาะสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันครับขออนุญาตสตาร์ทนะครับ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ 78,172 กิโลนะครับ เอเวอเรจเฉลี่ย 12.3 โลลิตรมีน้ำมันมีอีก30 กิโลจะหมดน้ำมันใกล้หมดละ ที่ศูนย์ขายเนี่ยเขาการันตีเลขไมล์แท้อยู่แล้วนะครับ อันนี้มีสามารถ เชื่อมต่อ USB นะครับ แล้วก็ตัว AUX ได้นะครับ เครื่องเสียงตัวนี้ ก็เกียร์ออโต้นะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ ใช้เงินออกรถน้อยนะคันนี้ภายในเนี่ยยังใหม่อยู่เลยเห็นไหมฮะ เจ้าของก็เดิมเนี่ยใช้รักษา ไม่ได้จอดตากแดดด้วยนะ ดูจากไฟหน้าเมื่อสักครู่นะครับ กับตัว โลโก้ Honda ตัวนี้ได้นะครับ ไม่ลอกเลย พวงมาลัยก็ไม่มีลอกเลยนะครับ ตามการใช้งาน พวกเบาะพวกนี้เดี๋ยว ก่อนที่จะขายเดี๋ยวจะมีการฟอกให้อีกทีหนึ่งนะครับ ดูตัวปีกเบาะได้ไม่มีช้ำเลยเห็นไหมครับ เลอะเนี่ยไม่เป็นไรมันสามารถทำความสะอาดกันได้นะพวกนี้ ดูห้องเครื่องนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะฮะ ครับนี่ก็จะเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ก่อนที่จะ ทำความสะอาดนะครับผมถ่ายให้ชมมันก่อนเลยนะ เดิมๆเลยนะมีเลขตัวถังรถยนต์พวกนี้อยู่ครบนะ ไม่มีรอยพวกรั่วซึมอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวทาง โชว์รูมเขาจะมีการล้างห้องเครื่องให้นะครับ ก่อนที่จะทำการส่งมอบ ครับก็ผมสรุปตัวรถให้ฟังอีกครั้งนึงนะครับสำหรับ City นะครับคันนี้ 1.5V ปี 2010 ราคานะครับ 289,000 บาทนะครับรถเจ้าของมือเดียวนะครับ ขายผ่านศูนย์ Honda นะครับคันนี้ ลูกค้ามีเครดิต จัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนสบายๆเลย ใครที่หารถ ใช้งานอยู่สักคันหนึ่งนะครับ ซื้อติดบ้านหรือว่าซื้อให้ลูกให้หลานนะคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับรถเขาสภาพดีนะมีการตรวจเช็ค ที่ศูนย์อยู่นะครับคันนี้ นะครับรถปรับสภาพไปแล้วนะครับ สีเดี๋ยวรอฟอกภายในนะครับ แล้วก็ขัดเคลือบสีอีกทีหนึ่ง ดูไฟหน้านะครับ ยังใสอยู่เลยรถคันนี้ไม่ค่อยจอดตากแดดนะฮะ ก็ติดต่อโอมนะครับได้ตามเบอร์ด้านล่างเลย หรือว่า Line ID นะครับเป็น Line แอดนะฮะ @Honda Used Car นะครับ ก็ขายผ่านศูนย์ Honda เนี่ยนะผมอยู่หน้าศูนย์เลย ยังไงเข้ามาชมรถนะฮะได้ที่โชว์รูม Summit Honda พัฒนาการอยู่ปากซอยพัฒนาการ 30 ยังไงเข้ามาติดต่อโอมได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามฮะเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าคันหน้ามีรถอะไรเข้ามาใหม่โดยรีบลงให้ชมอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ